ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสมฤทธิ์ Channel สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ท่านใดที่มีเหรียญสิบบาทที่ระลึก เป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึกในรัชกาลที่เก้า ครบร้อยปี กรมการขนส่ง ทหารบก เปิดรับซื้อในราคาเหรียญละ ยี่สิบห้า บาท สำหรับท่านใดที่มีเก็บไว้แล้วอยากจะขายก็สามารถส่งรูปมามาประเมินราคากันได้ แต่ขอท่านละ ยี่สิบ เหรียญเป็นอย่างน้อย เพราะจะได้คุ้มค่าส่งนะครับ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสาร ในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ